สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์แล้ว แต่ว่าแม่ไปส่งเอทำไม เพราะอะไร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรล่ะ
แม่ก็บอก
<laughs> เพราะว่าเอเป็นอะไรเขาเรียกอะไร สารวัตรนักเรียนใช่ไหม ที่ไปคอยยืนโบกธงกลางถนนใช่ไหมถูกไหมแม่คิดถูกไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไปยืน ไม่ใช่โบกรถ
ไปยืนอะไร
ไปยืนเฉย
ไปยืนเฉยๆตรงริมถนนเนี่ยเหรอ
ๆอ่า
ก็คอยดูเด็ก คอยดูน้องอนุบาล คอยดูอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไปยืนเฉยๆ <laughs> ใครเขาจะไปยืนเฉยๆนะ แล้วก็ฝนก็ตกลงมาด้วยวันนี้ จะได้ไปยืนไหมนะเอฝนตกไปปล่อยๆแบบเนี้ย
ไม่รู้วันนี้เขามีงานด้วย
งานอะไร
งานเลยราชนีเลยก็ไม่รู้
โอ้วันเกิดพระราชินีเขาจัดถวายพานพุ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
แม่ก็เลยต้องมาส่งวันนี้ แต่ตอนเย็นก็
กลับรถ
กลับรถตู้เหมือนเดิมนะคะ ที่ไหนมีฝนตกบ้างไหมเนี่ย ที่เนี่ยฝนตกตั้งแต่คืนเลยมาเช้านี้ก็ยังไม่หยุดเลยเนี่ย ชอบไหมแม่มาส่งชอบไหม
ชอบ
เพราะอะไร
ไอ้ยไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบ เมื่อก่อนชอบให้แม่มาส่งชอบ แต่เดี๋ยวนี้พอมีเพื่อนสนิทอะไรอยู่ในรถตู้ในอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบละ เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนอะไรใช่ไหม
อะไร ก็สนิทตั้งนานแล้ว
ก็นั่นแหละพูดถึงไง ตอนป.1ตอนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่มาส่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปละค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปส่งแอร์ก่อนใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว
บ๊ายบาย